สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยอีกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือ ต้นพาสลีย์พี่น้อง อันนี้ที่เมล็ดมันแห้งเนาะ ยายตุ๋ยไม่เก็บเมล็ดมันอ่ะพี่น้องก็ปล่อยให้มันอยู่ในสวนนี่แหละ ปล่อยให้มันร่วงลงไปในดิน ให้มันเกิดขึ้นมา อยู่ในสวนนี่แหละพี่น้อง วันนี้ยายตุ๋ยก็จะมา เคลียร์ไอ้เนี่ยพี่น้อง หญ้า เคลียร์หญ้าให้ต้นสตรอเบอรี่ยายตุ๋ย เพราะว่า หญ้ามันท่วมหมดพี่น้องหญ้าท่วมต้นสตรอเบอรี่ยายตุ๋ย กลัวว่าจะไม่มีสตรอเบอรี่ปีต่อไป วันนี้ลมแรงแรงพี่น้อง ลมแรงมากเลย ไปทำสวนได้ไม่ถึงยี่สิบนาทีพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่ก็ ให้ลูกสาวไปเรียกบอกว่าอยากจะคุยกับยายตุ๋ย ตอนนี้ยายตุ๋ยก็มานั่งอยู่ในห้องแก พี่น้องอาจจะเห็นเป็นเงาแวบไปแวบมานะคะเพราะว่า ห้องพ่อใหญ่มันจะหันหน้าไปทางถนนพี่น้องแล้วทีนี้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ มันก็จะไปบังแสงพระอาทิตย์คือตอนนี้ลมแรงมากพี่น้องลมก็พัดกิ่งไม้ปลิวไปปลิวมาเนาะพี่น้องอาจจะเห็นเป็นเงาแวบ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  คือยายตุ๋ยก็มานั่งคุยกับแกไม่อยากจะออกจากเตียงแกอยากจะนอนอยู่ในเตียงคือออกไปข้างนอกมันหนาวพี่น้องออกมานั่งอยู่ข้างนอกมันหนาวแกบอกว่าอยากจะพักผ่อนในเตียง
I can hear you.
You okay?
Okay.
You okay? <laughs> You okay? Do you want some chocolate? Do you want some chocolate?
Please.
Please. <laughs> อยากกินช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่ก็คือลูกสาวซื้อมาให้พี่น้องก็ให้กินวันละ เอ่อ square ให้กินวันละอันสองอันไม่ให้กินมากกว่านี้ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลขึ้นพี่น้องน้ำตาลขึ้น <laughs> ให้กิน โอเค ยายตุ๋ยถอดแว่นตาดีกว่าพี่น้องจ๋าเพราะว่า แสงพระอาทิตย์มันกระทบกับแว่นตายายตุ๋ยมันทำให้มีแสงที่ตายายตุ๋ย แต่ถอดแว่นตาแล้วก็มองไม่เห็นพี่น้องจ๋า ทุกวันนี้ตายายตุ๋ยนี่แย่มากๆเลย ตาแย่มากเลยพี่น้องเพราะว่าที่ยายตุ๋ยเคยพูดไปว่าจะ จะทำคลิปห่างๆแล้วก็ เอ่อหรืออาจจะเลิกทำ YouTube ไปเลย แต่คิดไปคิดมาคิดถึงเพื่อนอะคิดถึงเพื่อนมากๆเลยก็คือไม่รู้นะมันมีความรู้สึกว่า มันเหงามัน มันขาดอะไรไปอ่ะพี่น้องถ้าเราไม่ได้ทำ จริงๆนะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคิดเหมือนยายตุ๋ยก็ได้นะคือ ถ้าเราเคยทำคลิปแล้วเราไม่ได้ทำอ่ะพี่น้องเราไม่ได้ลงคลิปเราไม่ได้ไปคุยไม่ได้ไปถ่ายวิดีโอมันเหมือนมันขาดอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งอ่ะ <laughs> ยายตุ๋ยก็เลย จะแสบตาจะปวดตายังไงก็เลยต้องทำพี่น้องจ๋าก็เลยต้องทำ ก็นี่แหละยายตุ๋ย เอ่อรีบวิ่งเข้ามาจากสวนพี่น้องเพราะว่าเอ่อพ่อใหญ่ให้ลูกสาวยายตุ๋ยไปเรียก บอกว่าแกอยากจะคุยกับยายตุ๋ย ที่แกอยากจะคุยด้วยก็เพราะว่าเอ่อแกอยากจะถามเรื่องเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานนี้ยายตุ๋ยยังไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรแกมากมายอันนี้แกมีนัดไปหาหมอสี่โมงพี่น้องสี่โมงเย็นเนาะ ก็ทีนี้เอ่อคือจริงๆแล้วอ่ะ เขาจะมีรถมารับแกนั่งรอกันจนเกือบสี่โมงพี่น้องแล้วทีนี้ทาง transport เขาโทรมาเขาบอกเอ่อให้ยายตุ๋ยโทรไปที่คลินิกบอกว่ารถเอ่อ transport จะช้าหน่อย ยายตุ๋ยก็เลยโทรไปไปคลินิกพี่น้องเขาบอกว่า เอ่อแล้วจะมากี่โมงเพราะว่าคลินิกเขาจะปิดสี่โมงครึ่ง ก็เลยยายตุ๋ยก็เลยโทรกลับไปที่ transport อีกครั้งหนึ่งอ่ะพี่น้อง เอ่อยายตุ๋ยบอกว่าถ้าเธอมาช้ากว่าสี่โมงครึ่งไม่ต้องมาเลยนะเพราะว่าคลินิกเขาจะปิดแล้ว เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็คือ ฉันไม่ไปแล้วเพราะว่าคงไม่ทันแน่ๆสี่โมงครึ่งนี้ไม่ทันแน่ๆก็นี่แหละพี่น้องก็เลยพ่อใหญ่ก็เลยไม่ได้ไปเมื่อวาน ก็เลยต้อง rebook ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ที่แกอยากจะคุยกับยายตุ๋ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอ่อแกถามยายตุ๋ย เอ่อตอนที่ยายตุ๋ยวิ่งมาจากสวนเนี่ยพี่น้องก็มาคุยกับแกนี่แหละเรื่องเอ่อแกถามยายตุ๋ยบอกว่าเธออยากจะกลับบ้านไหม ยายตุ๋ยก็บอกว่า ทำไมเหรอยายตุ๋ยถาม ถ้าเธออยากจะกลับบ้าน เธอจะทำยังไงกับฉันแกก็ถามอย่างนี้เนาะยายตุ๋ยก็บอกว่า ก็ยังไม่รู้นะแต่ก็มีอยู่ทางเดียวก็คือถ้าฉันไปบ้านเธอก็ต้องไปอยู่ care home ฉันก็จะเอาเธอไปเฉพาะตอนที่ฉันกลับบ้านเท่านั้นเพราะว่าต้องเอาเธอกลับมาอยู่แล้วฉันไม่เอาเธอไปไว้ care home ตลอดหรอกฉันอยากจะดูแลเธอเองชีวิตฉันน่ะก็ไม่มีใครอีกแล้วนอกจากเธอกับลูกสาวบอกว่า ฉันไม่รู้นะว่า ถ้าฉันไปอยู่ care home แล้วจะมีใครไปเยี่ยมฉันหรือเปล่า เพราะว่าญาติพี่น้องของฉัน เขาก็ไม่ได้ติดต่อกับฉันมาเลย จริงๆแล้วแกก็มีญาตินะพี่น้อง ญาติแกก็มีเยอะอย่างที่ยายตุ๋ยเคยพูดไปเนาะ แต่เขาก็ไม่เคย เอ่อมาหาแกนะพี่น้อง ไม่ได้มาหาแก แกก็ พูดตรงๆนะว่าตอนนี้ฉันไม่มีใคร ก็คือมีแต่เธอกับลูกแค่นั้นแหละที่ เออฉันคิดว่า พอที่จะอาศัยได้ แกก็พูดอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเอ่อญาติพี่น้องของแกก็คือเขาไม่เคยมาถามข่าวถามข่าวอ่ะ ก็คือ เงียบไปเลยเขาเงียบเฉยไปเลย แม้แต่จะมาเยี่ยมแกเขาก็ไม่เคยมา แกก็เลยคิดว่า ตัวของแก ถ้าไม่มียายตุ๋ยกับลูกสาวแกก็คงจะแบบว่าเหงาอ่ะพี่น้อง แล้วจะบอกว่า ฉันก็ไม่รู้ว่าจะมีใครไปเยี่ยมฉันหรือเปล่า ช่วงขณะที่ฉันอยู่ care home ฉันคงจะเหงามากๆเลย ยายตุ๋ยก็เลยบอกกับแกนะ บอกว่าเธอไม่ต้องกลัวว่าเธอจะเหงาหรอก เพราะว่าอยู่ที่ care home น่ะ มันมี เพื่อนเยอะ มีพนักงาน มีเจ้าหน้าที่เยอะ เผลอๆเธอจะมีเพื่อนคุยมากกว่าอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำ ไม่มีอะไรก็มานั่งคุยกับแก แกไม่อยากจะออกจากที่นอน ยายตุ๋ยก็มานั่งอยู่ตรงนี้แหละ กินข้าวบางทียายตุ๋ยก็ต้องเอาข้าวมากินกับกับแกข้างๆที่นอนแกนะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยก็มาเล่าให้ฟังชีวิต เอ่อของยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้ ดูแลกันนะพี่น้อง แกดูแลเรา เราก็ดูแลแก <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ ยายตุ๋ยก็ไม่มีอะไรมากค่ะพี่น้องค่ะ ก็มานั่งคุยกับพ่อใหญ่ ก็เลย เอาโทรศัพท์มา คุยกับเพื่อนๆด้วย แล้วก็เป็นเพื่อนยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ไปด้วยเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มานั่งรับฟังยายตุ๋ยคุยกับพ่อใหญ่ <laughs> สำหรับวันนี้ก็แค่นี้จ้า ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้ดังใจหวัง เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆไม่เจ็บไม่จนนะคะ สวัสดีค่ะ
Hands out.
<laughs> I get my hand out.
Bye now.
<laughs> Goodbye now.
See you another day.
See you another day. Bye bye.